เย้ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วก็ไปรีวิวว่าวันเนี้ยที่เรามาเรามาหลีเป๊ะครั้งนี้นะครับเราได้จองที่พักที่ชื่อว่าอากิระรีสอร์ทไว้นะว่ารีสอร์ทอากิระรีสอร์ทที่หลีเป๊ะเนี่ย นะที่เขาบอกว่าเป็นรีสอร์ทสุดหรูอีกแห่งหนึ่งของหลีเป๊ะเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะพักยังไงบ้างเดี๋ยวตามมา นี่ทางเข้า อาหารเช้าเราต้องกินที่นี่นี่ พอเราเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินของอากิระหลีเป๊ะ ดูดีมากนะครับแล้วก็พร้อมให้บริการทุกท่านนะในช่วงนี้นะครับก็ สวยงามนะแล้วก็มานั่งพัก นี่พักที่พักรอ พอเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยที่นี่นะอากิระเนี่ยเขาก็จะมีบริการนี่
นางจะรีวิว
คุณไม่ต้องเดินไปที่ห้องพัก
อุ้ย นะ
อ่า
ถ่ายนางถ่ายนาง
มา นี่
เธอต้องวิ่งตามสิ
ไปนู่น สบายบริการดี
พร้อมนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อากิระรีสอร์ทแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าห้องที่เราพักคืนนี้เป็นยังไงบ้างเราพักห้อง สามสองหนึ่งศูนย์เอ๊ะบอกเป็นในๆนะสามสองหนึ่งศูนย์มาหรือเปล่างวดนี้ไม่รู้นะนะครับอ่ะเข้ามาดูห้องข้างใน นี่ดูห้องพักก่อนเข้ามา
สามสองศูนย์หนึ่ง
อ๋อสามสองศูนย์หนึ่งเหรอ
อืม
เออผิดไม่โต๊ดนะครับไม่โต๊ดเต็งอย่างเดียวสามสองศูนย์หนึ่งเมื่อกี้บอกสามสองหนึ่งศูนย์ สามสองศูนย์หนึ่งนี่คือทั้งหมดอ่ะดูห้องน้ำก่อน
ว้าวดูดิดูดิดูดิ
อืม ดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำนะ เนี่ยมีอ่างอาบน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็ อ่างล้างหน้าทำความสะอาดแล้วก็ ใครชอบแบบฝักบัวนะก็มีข้างในได้นะครับพอเสร็จแล้วก็อ่างพวกผ้าเช็ดตัวผ้าอะไรก็อยู่ในนี้ผ้าเล่นน้ำ เนี่ย สวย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  ทีนี้เราก็มาดูที่นอน เตียงนอนใหญ่มากดูดิ โอ้เตียงนุ่มมาก โอ้พี่เตียงเตียงนุ่มมากเธอ เธอลองนอนดูยัง
เออ ยัง
เออเธอนอนดู แล้วก็ ข้างนี่ ฟ้า ดูบรรยากาศก่อน โอ้ห้องสวยมากเราอยู่ชั้นสองนะครับ ถ้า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 จะเป็นห้องเล็กก็จะเป็นชั้นหนึ่งพอชั้นหนึ่งเนี่ยจะดีหน่อยคือ ออกมาตรงตรงตรงระเบียงตรงเนี้ยมันก็จะสามารถที่จะเดินลงไปที่สระว่ายน้ำได้เลยเป็นเป็นส่วนตัวนะครับ สวยมากดูดิ นี่คือบรรยากาศของห้องแล้วก็ถ้าเหนื่อยๆก็มานั่งรับลมตรงนี้ อ่านั่งรับลมสบายๆ อากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็บ่ายๆเนาะ เมื่อกี้เราพาทุกคนไปดูห้องพักเราแล้วนะครับว่าน่านอนขนาดไหนนะตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำกลางเลยบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำที่สวยมากนะครับบรรยากาศดูเลยโอ้โหน่าเล่นน้ำมากเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นน้ำบอกเลย โอ้โหสระยาวมากนะ บรรยากาศดีเลย สวย นี่ น่าเล่นมาก ห้องที่เราพาทุกคน เดินดูเมื่อกี้ที่เห็นบอกว่าสวยๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่โควิดถ้าเป็นราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน แล้วแต่ซีซั่นนะครับแต่โหบอกเลยว่าโควิดเนี่ยมันก็มีอะไรที่ทำให้เราได้ประโยชน์เหมือนกันนะเพราะเราได้ห้องพักในราคาที่ถูกมาก เพราะจาก หกพัน เราเหลือเพียงแค่คืนละ สองพันสองร้อย คุณทุกคนแบบอลังการมากบอกเลยว่า ใครฉีดยาแล้วนะหรือใครสวอปแล้วไม่ ไม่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 มีเชื้อบอกเลยว่าเที่ยวไทยนี่แหละดีที่สุดในช่วงนี้บอกเลยว่าดีมากๆคุณจะไม่เที่ยวไทยตอนนี้คุณจะไปเที่ยวไทยตอนไหนครับ ไปกินข้าวกันตอนนี้ป้าหิวแล้ว หิวมาก เย้ พักผ่อนแบบสบายมากริมสระ บรรยากาศดีมาก